เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม วันนี้กับรอบค่ำนะครับเรามาเริ่มที่เรื่องของมาคัส แรชฟอร์ดกับการขยายสัญญาฉบับใหม่ล่าสุดกับทัพปีศาจแดงครับวันนี้ตามรายงานของสื่อน้ำดีอย่าง The Atlantic นะครับได้ออกมาระบุว่ามาคัส แรชฟอร์ดกำลังจะขยายสัญญาฉบับใหม่กับแมนยูไนเต็ดแล้วนะครับด้วยสัญญายาว ห้า ปี หลังจากในตอนนี้บรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกันแล้วครับนอกจากนี้ดาวิดออนสตีนนักข่าวของ The Atlantic นะครับก็ยังกล่าวเสริมไว้ด้วยว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับก็มีหลายสโมสรให้ความสนใจมาคัส แรชฟอร์ดและก็จับตาดูสถานการณ์ของกองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้อย่างใกล้ชิดเลยนะครับและก็พร้อมจะดึงตัวไปร่วมทีมโดยมีสโมสรยักษ์ใหญ่หลายสโมสรครับแต่สุดท้ายแล้วมาคัส แรชฟอร์ดก็ได้ปฏิเสธข้อเสนอเหล่านั้นพร้อมปักหลักอยู่กับแมนยูไนเต็ดต่อไปเพื่อจะทำตามความฝันในการคว้าแชมป์รายการใหญ่กับสโมสรให้ได้ครับนอกจากนี้กับเรื่องของมาคัส แรชฟอร์ดนะครับก็มีรายงานเพิ่มเติมจาก Daily Mail แท็บลอยด์ของอังกฤษนะครับเสริมไว้ว่าในสัญญาใหม่ของมาคัส แรชฟอร์ดครั้งนี้นะครับคาดว่าจะรับค่าเหนื่อยก้อนโตกับทัพปีศาจแดงถึง สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยนะครับทำให้จากตัวเลขค่าเหนื่อยดังกล่าวนั้นทำให้แรชฟอร์ดจะกลายเป็นนักเตะที่รับค่าเหนื่อยแพงเป็นอันดับสี่ของลีกทันทีครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของทางอัลเฟรโด เปดูล่านักข่าวของสปอร์ตอิตาเลียกับเรื่องของอังเดรโอนาน่าวันนี้จากรายงานนะครับเผยว่าอังเดรโอนาน่าจะเข้ารับตรวจร่างกายกับแมนยูไนเต็ดในวันอังคารนี้ครับแต่ด้วยขั้นตอนของเรื่องเอกสารขอใบอนุญาตการทำงานในสหราชอาณาจักรและก็วีซ่าเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาทำให้ตัวโอนาน่านะครับอาจจะต้องรอไปถึงช่วงสุดสัปดาห์กันเลยทีเดียวครับเพื่อสมทบกับทีมที่สหรัฐอเมริกามากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับดีลของราสมุส ฮอยลุนกองหน้าจากอาตาลันตาจากรายงานในช่วงเช้าของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับที่ออกมาระบุว่าอาตาลันตาต้องการเงินสดนะครับกับดีลนี้จำนวน เจ็ดสิบ ล้านยูโรซึ่งรวมกับโบนัสแล้วและล่าสุดนะครับทางอัลเฟรโด เปดูล่าก็เผยเพิ่มเติมว่าอาตาลันตานะครับต้องการค่าตัวรับประกันเริ่มต้นของราสมุส ฮอยลุนไม่ต่ำกว่า หกสิบ ล้านยูโรหรือเงินปอนด์นะครับก็ประมาณ ห้าสิบสอง ล้านปอนด์และโบนัสอีกราวๆ ยี่สิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สิบเจ็ด ล้านปอนด์ซึ่งรวมแล้วนะครับก็มากกว่าที่ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานในช่วงเช้าซะอีกครับก็คือ แปดสิบ ล้านยูโรด้วยกันมาที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนเรื่องของดีน เฮนเดอร์สันวันนี้จากรายงานนะครับเผยว่าแมนยูไนเต็ดและก็นอตติงแฮมฟอเรสต์เตรียมเจรจากันถึงเรื่องค่าตัวของดีน เฮนเดอร์สันกันแล้วครับในช่วงสุดสัปดาห์นี้ซึ่งทุกอย่างนะครับก็เป็นไปตามแผนเดิมของแมนยูไนเต็ดอยู่แล้วครับเมื่อทางทัพปีศาจแดงสามารถปิดดีลคว้าตัวอังเดรโอนาน่าจากอินเตอร์มิลานมาร่วมทีมได้สำเร็จรายงานต่อมาของ Daily Mail นะครับที่ได้ออกมาระบุว่า เวสต์แฮม ยูไนเต็ด กำลังให้ความสนใจทั้งแฮร์รี่ แม็กไกวร์และก็สกอตต์ แม็กโทมิเน่ซึ่งแมนยูไนเต็ดนะครับประเมินค่าตัวของทั้งสองคนไว้ราวๆ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านปอนด์ด้วยกันหากว่าเวสต์แฮมต้องการจะเหมาไปทั้งแพ็คคู่นะครับข่าวต่อมาครับกับเรื่องการเสริมทัพและก็เกี่ยวข้องกับเรื่องการเทคโอเวอร์สโมสรอยู่บ้างจากรายงานของ The Mirror นะครับได้ระบุว่าตระกูลเกรเซอร์ได้อนุมัติวงเงินก้อนใหม่ให้กับเอริค เทนฮากไว้ใช้จ่ายในตลาดนักเตะไปแล้วนะครับรวมทั้งหมดคาดว่าอยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งตอนนี้นะครับใช้กับเมสันเมาท์และก็อังเดรโอนาน่าไปแล้วประมาณ เก้าสิบแปด ล้านปอนด์ซึ่งค่าตัวดังกล่าวยังไม่รวมโบนัสนะครับด้วยเหตุผลหลักนะครับคือตระกูลเกรเซอร์ยังคงต้องการอยากจะยืดเวลาการขายสโมสรแมนยูไนเต็ดออกไปจนกว่าจะได้ข้อสรุปและหากว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ไม่เพิ่มงบประมาณการเสริมทีมก็กลัวว่าจะไม่เป็นผลดีต่อมูลค่าของสโมสรนั่นเองครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับทัศนะของอลันฮัตตันอดีตนักเตะของกลาสโกว์เซลติกที่ได้ออกมาหนุนหลังดอนนี่ฟันเดอร์เบกว่าไม่ต้องคิดมากและก็ควรย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดได้แล้วครับในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อจะได้มีเส้นทางนักฟุตบอลอาชีพที่มั่นคงมากขึ้นเพราะว่าณเวลานี้ความมั่นใจของดอนนี่เหมือนจะหดหายไปอย่างมหาศาลเลยครับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดและผลงานไม่ได้เป็นดั่งใจหวังนอกจากนี้ครับอลันฮัตตันก็ได้ชี้ว่าการย้ายไปยังกลาสโกว์เซลติกในลีกสกอตแลนด์ช่วงซัมเมอร์นี้ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีไม่น้อยครับเนื่องจากว่าเซลติกเองก็มีโอกาสได้ลุยศึก ยู ซี แอล ในซีซั่นที่จะถึงนี้ด้วยแถมนักเตะคุณภาพอย่างดอนนี่ซึ่งเคยผ่านรอบรองรายการดังกล่าวนี้มาแล้วนะครับหากว่าได้มีโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอก็น่าจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้อย่างแน่นอนโดยอลันฮัตตันนะครับในทัศนะดังกล่าวกับทางฟุตบอลอินไซเดอร์ว่าสำหรับผมแล้วมองว่านักเตะคนนี้เป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์อยู่เต็มเปี่ยมเลยนะเขาเป็นนักเตะที่น่าเหลือเชื่อมากตอนอยู่กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมและหลังจากนั้นเขาก็ย้ายมายังแมนยูไนเต็ดกับศึกพรีเมียร์ลีกซึ่งเขาอยู่ที่นี่มาสองซีซั่นแล้วแต่ก็ดูเหมือนไม่มีอะไรคืบหน้าเลยตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาขาดความมั่นใจอย่างมหาศาลแต่เขาก็อย่าลืมนะว่าอนาคตของเขาในวงการฟุตบอลยังอีกยาวไกลและก็มีอะไรอีกมากมายเลยล่ะรอเขาอยู่ข้างหน้าและหากว่าสโมสรที่ผมรักอย่างกลาสโกว์เซลติกสามารถดึงตัวเขาไปร่วมทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ผมคิดว่ามันจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมและก็โดดเด่นมากๆเลยล่ะของสโมสรเขาคือนักเตะที่มีพรสวรรค์อย่างมากและตลอดช่วงที่ผ่านมาเขาเองก็เล่นในระดับสูงมาตลอดนะกับทั้งอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมซึ่งคุณก็น่าจะเคยเห็นฟอร์มการเล่นของเขาที่นั่นเขาโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากนะและก็เคยพาอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเข้าสู่รอบรองรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้วด้วยแต่เมื่อเขาย้ายมายังแมนยูไนเต็ดก็ดูเหมือนว่าตอนนี้เขาเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากนะตลอด สองถึงสาม ซีซั่นที่ผ่านมาซึ่งในตอนนี้ผมก็แค่รู้สึกว่าเขาแค่ต้องการใครสักคนที่ต้องการเขาไปร่วมทีมจริงๆอยากจะได้เขาอยู่ในทีมและก็กลายเป็นกำลังหลักซึ่งกับสิ่งนี้ผมรู้สึกว่าแบรนแดน โรเจอร์กุนซือของเซลติกสามารถทำได้นะและก็น่าจะมอบให้กับดอนนี่ฟันเดอร์เบกได้ด้วยปัจจัยสำคัญในการย้ายทีมของเขาช่วงซัมเมอร์นี้ผมคิดว่าก็คือเรื่องค่าเหนื่อยของเขานี่แหละปัจจุบันเขารับค่าเหนื่อยกับแมนยูไนเต็ดมากถึง หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ และเขาก็เหลือสัญญากับแมนยูไนเต็ดประมาณ สอง ปีนี่แหละ และผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเซลติกเนี่ยจะจ่ายไหวหรือเปล่า แต่สำหรับคนที่ผ่าน สอง ซีซั่นที่ยากลำบากมากๆกับสโมสรใหญ่อย่างแมนยูไนเต็ดมาแล้ว การได้เล่นเกมแชมเปี้ยนส์ลีกต่อหน้าแฟนบอลกว่า หกหมื่น คนในสนามเซลติกพาร์ค และการที่เขาจะได้คว้าแชมป์รายการต่างๆ เหมือนตอนที่เขาคว้ากับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมอีกครั้ง ผมคิดว่าเรื่องนี้อาจจะเรียกความมั่นใจของเขากลับมาได้นะ เขาอาจจะกลับมาเป็นดอนนี่ฟันเดอร์เบกที่แฟนบอลทั่วโลกรู้จักอีกครั้ง ซึ่งกับเรื่องนี้ผมเข้าใจได้นะว่ามันคือเรื่องยากที่เขาจะย้ายจากแมนยูไนเต็ดมาอยู่กับเซลติก แต่ผมคิดว่านี่คือโอกาสสำคัญและเขาต้องตัดสินใจ และเขาก็ต้องการใครสักคนมาโน้มน้าวใจเขาด้วยเช่นกัน มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับทัศนะของ Rich Fay นักข่าวของ Manchester Evening News นะครับถึงการคว้าตัวอังเดรโอนาน่าของทัพปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งเฟย์ได้ออกมาระบุว่าเป็นเรื่องดีอย่างมากครับที่แมนยูไนเต็ดจะได้อังเดรโอนาน่าเข้ามาร่วมทีมในช่วงปรีซีซั่นตั้งแต่เนิ่นๆ เนื่องจากว่าบรรดากองหลังและก็รวมถึงนักเตะคนอื่นนะครับจะได้เข้าใจถึงสไตล์การเล่นของนายทวารวัยยี่สิบเจ็ดปีรายนี้ ว่ามีสไตล์การเล่นแบบไหน ก่อนที่ซีซั่นใหม่จะเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการครับโดยริชเฟย์นะครับได้ทัศนะดังกล่าวเอาไว้ว่าสำหรับการคว้าตัวอังเดรโอนาน่าของแมนยูไนเต็ดนั้นมันแน่นอนว่านี่คือสไตล์ของนายทวารที่เอริค เทนฮากอยากจะได้เข้ามาร่วมทีม แต่มันก็ชัดเจนนะว่าเขาจะต้องให้เวลากับบรรดาผู้เล่นชุดปัจจุบันของแมนยูไนเต็ดในการปรับตัวเพื่อเล่นกับนายทวารรายนี้ โดยเฉพาะกับแผงแบ็กโฟร์ของเราแล้วที่ต้องทำความเข้าใจโดยด่วนอังเดรโอนาน่าจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงสไตล์การเล่นของแมนยูไนเต็ดแบบสมบูรณ์เลยล่ะ ซึ่งทีมจะต้องปรับตัวให้ได้มากที่สุดกับช่วงปรีซีซั่นนี้ และหากว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผนในซีซั่นใหม่นี้ เราจะเห็นแมนยูไนเต็ดในเวอร์ชั่นใหม่อย่างแน่นอน ในตอนนี้เราก็ได้แต่หวังว่าอังเดรโอนาน่าจะเซ็นสัญญาเข้ามาร่วมทีม ก่อนที่เอริค เทนฮากจะเดินทางไปยังสหรัฐอเมริกานะ และหากว่าทุกอย่างเป็นไปตามนี้ อังเดรโอนาน่าจะเป็นรายที่สองของแมนยูไนเต็ดต่อจากเมสันเมาท์ที่สามารถดึงตัวเข้ามาเตรียมทีมในช่วงปรีซีซั่นนี้ได้ และมันก็จะกลายเป็นว่าในช่วงซัมเมอร์นี้สโมสรทำงานได้ไวกว่าซัมเมอร์ที่แล้วด้วย เนื่องจากว่าในเวลาเดียวกันของซัมเมอร์ก่อนนั้น เราได้แค่ตัวไทเรลมาลาเซียคนเดียวเท่านั้นในตำแหน่งแบ็กซ้ายที่เป็นนักเตะใหม่ ดังนั้นเราก็ต้องชื่นชมฝ่ายซื้อขายของสโมสรด้วยนะ ถึงแม้ว่าภายในจะเจอปัญหามากมาย แต่พวกเขาก็ทำงานกันอย่างเต็มที่ และตอนนี้สามารถปิดดีลนักเตะสองรายให้กับเอริค เทนฮากได้แล้วด้วย หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม